พี่หลินคะเราอะซื้อคอนโดใช่ไหมคะสืบเนื่องจากคลิปก่อนนะทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่ควรจะพลาดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือค่าตอบแทนหรือว่า ยิว ค่ะ เราควรจะคำนวณยังไงคะ มีสูตรไหม
อ๋อมีมีสูตรค่ะอันดับแรกนะคะคือเราต้องรู้ก่อนว่าค่าเช่าแถวๆนั้นเนี่ยได้เท่าไหร่เปรียบเทียบกับห้องเราอะค่ะว่าห้องเราขนาดเท่านี้นะอะไรเงี้ยเขาปล่อยเช่ากันเท่านี้นะสมมุตินะคะว่าเขาปล่อยเช่ากันอยู่ที่สองหมื่นเราก็เอาสองหมื่นตัวเนี้ยค่ะมาคูณกับสิบสองเดือนอ่ะ
ค่ะ อืม หนึ่งปีมีสิบสองเดือนค่ะ
สิบสองเดือนใช่คูณเจ็ดสิบหลายคนเอางงเออทำไมต้องคูณเจ็ดสิบไม่ควรต่ำกว่าเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นเราก็ใช่
อ่าก็เหมือนกับค่าความเสี่ยงเวลาสมมติว่าเรา
ใช่
เราซื้อหรืออยู่ไปแล้วเนี่ยบางครั้งสมมติว่าสิบสองเดือนเนี่ยเขาอาจจะอยู่ไม่ครบสิบสองเดือนนะคะก็เป็นค่าความเสี่ยงเราก็เลย่อ่ะเอางั้น
ใช่ ใช
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นค่าเฉลี่ยละกันค่ะ
ใช่ใช่เป็นค่าเฉลี่ยก็คือเราก็เรียกคูณเจ็ดสิบเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเรานำมาหารกับต้นทุนของเราที่เราซื้อเข้ามาอ่าสมมติเราซื้อมาอืม
ค่ะ อืม ราคาคอนโดอยู่ที่สามล้านค่ะ
สามล้านเออก็บวกต่างๆนานาที่เป็นต้นทุนของเรา
มีอะไรบ้างค่าโอนค่าในหน้ามีไหมคะ
ค่าโอนะ ค่าอ่ะค่าในหน้ารวมไปด้วยเนาะค่าส่วนกลางสมมุตินะคะมันเป็นสามล้านกว่าอ่าสามล้านสองแสนห้าหมื่นอ่ะสมมุตินะคะทีนี้แล้วทีเนี้ยเราก็นำตรงเนี้ยค่ะมาคิดคำนวณมันจะได้ออกมาอยู่ที่
อ่าค่าในหน้า ค่ะ
ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่าซึ่งตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นสูตรให้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขึ้นศูนย์ให้นะคะ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าผลตอบแทนเนี่ยค่ะมันดีที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์เนาะไม่ควรที่จะต่ำกว่า
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์
สี่เปอร์เซ็นต์
เราคิดคำนวณละมันได้ แปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าโอ้ยคอนโดตรงเนี้ยโอเคเยี่ยมห้องเราเยี่ยมสมมติว่ามันได้ห้าหรือหกเนี้ยค่ะเราก็อาจจะพิจารณาว่าเอ๊ะเราจะยังเอาอยู่ไหมไปดูที่อื่นก่อนเราให้เกณฑ์อย่างนี้ดีกว่าว่าสูงสุดคือ แปดเปอร์เซ็นต์
จริงอ่ะเกณฑ์สูงกว่านี้ก็ได้ถ้าทำได้ถ้าหาได้อ่ะดีค่ะแต่ว่าไม่ควรต่ำกว่าสี่
ใช่โอ้ยิ่งดี ใช่ยิ่งดีค่ะ
สี่มาจากไหนสี่ก็คือค่าเฉลี่ยของดอกเบี้ยนะปัจจุบันที่จริงอ่ะเราอาจจะหาดอกเบี้ยที่ต่ำกว่านี้อย่างเช่นสามกว่าหรือสองกว่าได้แต่ว่าถ้าเราปล่อยลอยตัวค่ะมันมีโอกาสที่จะสูงเป็นสาม
อืม ใช่ อืม
สี่ ห้าไปเรื่อยๆอะค่ะ
อือหือ
ทีนี้เนี่ยตัวเงินเฟ้อมันก็ขึ้นสูงใช่ไหมคะดอกเบี้ยมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆทีนี้ก็เลยบอกว่าเออถ้าเราหาคอนโดยิวต่ำกว่านี้แปลว่าเราอะจะต้องควักเงินตัวเองในการผ่อนต่อเดือน่แทนที่เราจะได้เงินใช่ไหมกลายเป็นเราต้องเจียดเงินส่วนหนึ่งในการช่วยผ่อนถ้าสมมติว่าแบบเสมอตัวค่าเช่าตรงนั้นนะคะคือยอดผ่อนธนาคารของเรา
ใช ตัว ก็ไม่หนักเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ลองให้เพื่อนๆเนี่ยเนาะลองไปคิดคำนวณดูก่อนว่าจะได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือว่าสูงกว่านั้นหรือว่าต่ำกว่าใช่หรือว่าต่ำกว่า
สูงกว่านั้นยิ่งดี
แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็ลองพิจารณาแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าสี่ก็ไม่แนะนำดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าสูตรตรงเนี้ยเราสามารถคำนวณเองได้เลือกหาเองได้ถ้าสมมติว่าไม่ผ่านในหน้าก็สามารถคำนวณเองได้หาคอนโดเองได้ค่ะแต่ในหาในหน้าก็ดีค่ะเพราะว่าเขาจะได้แนะนำเราด้วยนะคะ
ใช่ ใช่จะได้ช่วยเราขายแล้วก็จะได้ออกเร็วด้วยค่ะ
อืมโอเคเยี่ยมเลยค่ะค่ะฝากกด follow ด้วยนะคะ
ใช่ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ